แจกพิกัดร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ใจกลางสยามกับร้าน SUNDUBUBU และ MIL TOAST EXPRESS ที่มีทั้งเมนูคาวเมนูหวาน และวางขายเป็นที่นี่ที่แรกที่ชั้น สอง Siam Discovery
มาแล้วค่ะ อันนี้วิก็สั่งเป็นเมนูง่ายๆนะคะ อันนี้คือคาบิคาบิก็คือเป็นเนื้อนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบูโกกิก็จะเป็นหมู แล้วก็ที่นี่นะคะ ทุกคนก็คือเขาสามารถเลือกซุปได้ถึง สี่ แบบเลย วันนี้วิก็เลยเลือกเป็นซุปเต้าเจี้ยว ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นซุปเต้าหู้อ่อนนะคะ ก็จะเป็นทั่วไปที่เราเคยกิน ชิม ชิมเลยได้ไหมอยากกินแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องกินหวานค่ะ นี่เยอะๆแบบนี้เลย ไอติมเขาอะมีความนัวมากเลยอะแล้วก็ขนมปังกรอบมากนะคะ อันนี้คืออร่อยมากรสชาติเข้มข้นเอาจริงๆป่ะเหมือนไปกินที่เกาหลีเลยทุกคน ถ้าใครเป็นสายเกาหลีเนี่ยห้ามพลาดร้านนี้ไม่บอกเลยเพราะว่าร้านเขาก็จะตกแต่งสวยงามตามสไตล์เกาหลีด้วยค่ะ อร่อย
สำหรับใครที่เป็นสายอาหารเกาหลี lover เนี่ยห้ามพลาดกันแล้วนะคะ กับร้าน SUNDUBUBU และ MIL TOAST EXPRESS ที่ชั้น สอง Siam Discovery ค่ะ